น้ำฝน-พัชรินทร์อยู่ในภาวะมีบุตรยากแชร์ประสบการณ์ฝากไข่ทำ ICSI พร้อมมีลูกมาก ออกมาแชร์ประสบการณ์ของการเตรียมตัวมีลูกให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม แอทน้ำฝนพัชรินทร์ได้ฟังกันอย่างละเอียดเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาว น้ำฝน-พัชรินทร์ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางไปปรึกษาคุณหมอ ถึงเรื่องการมีบุตร และทราบว่าตัวเองอยู่ในเกณฑ์ที่มีลูกยาก จึงตัดสินใจฝากไข่เป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้น้ำฝน-พัชรินทร์ได้โพสต์ภาพคู่สามีอาร์มพิพัฒน์ขณะที่พักฟื้นจากการเก็บไข่เสร็จหมาดๆ พร้อมแชร์ประสบการณ์การทำ ICSI หรือวิธีการมีลูกทางวิทยาศาสตร์ไว้ว่า หน้าตาตอนเพิ่งฟื้นจากยาสลบก็จะสดๆนิดนึงนะคะ เมื่อวันก่อนฝนไปเก็บไข่มาเรียบร้อยค่ะ ได้ไข่มาทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบ คุณหมอบอกว่าถือว่าใช้ได้เลยสำหรับคนอายุ สามสิบห้า ที่สำคัญผสมเป็นตัวอ่อนตอนนี้ เดย์ หนึ่ง ผสมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะก่อนหน้านี้ทานวิตามินตามที่คุณหมอบอกตลอด ดูแลตัวเองเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ ให้ได้ไข่ที่สมบูรณ์ มีคุณภาพ วันเก็บไข่ ฝนต้องขอบคุณคุณหมอใหม่ แอท พรามเฟอร์ติลิตี้คลินิก กับพี่ๆพยาบาลทุกคนมากๆมากๆเลยค่ะ ดูแลดีมาก ให้กำลังใจตลอด สบายใจไม่ค่อยกลัว ห้องผ่าตัดสะอาดมากๆ และไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย วันเก็บไข่คุณหมอแนะนำให้ฝนส่องกล้องโพรงมดลูกไปด้วยเลย ซึ่งคุณหมอบอกว่ามีติ่งเนื้อที่อาจจะทำให้ท้องยากอยู่ด้วย คุณหมอเลยจัดการตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อย เพื่อให้ฝนพร้อมสำหรับเป็นคุณแม่ที่สุด ห้องพักฟื้นก็สบายมากเลยค่ะ เป็นสัดส่วนและนอนสบายมาก ส่วนขั้นตอนต่อไป ทางห้องแลบจะเลี้ยงตัวอ่อน แล้วเดี๋ยวได้ผลยังไงต่อ ไว้มาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ ฝนขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ที่เตรียมตัวเป็นคุณแม่เหมือนกันนะคะ และขอบคุณทุกความรักความห่วงใยจากทุกคน ที่มีให้ฝนกับพี่อาร์มค่ะ รักค่ะ แฮชแท็ก Prime Fertility Center แฮชแท็ก ICSI ขอเอาใจช่วยให้น้ำฝนอาร์มมีทายาทตัวน้อยๆ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจไวๆนะจ๊ะ ขอขอบคุณภาพน้ำฝน-พัชรินทร์ แหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ